เช็ดน้ำตาออกดีๆ เอาผ้านี่นี่ป๊าเปิดให้ เอาผ้าเช็ด เอาผ้า เอาผ้าเช็ดน้ำตา เอาผ้าเช็ดน้ำตาก่อน เช็ดดีๆเออเช็ดหมดยัง เช็ดอีก ยังไม่หมด จ้าด้วย ถ้าจะเอา จ้าก่อน จ้าก่อน จ้าสวยๆ จ้าก่อน ป๊าป๊าเอาให้ อ่ะ เอาไหม ถ้าเอาจ้าก่อน จ้าก่อน จ้าก่อนเร็วๆยืนขึ้น เราจ้า ยืนขึ้น จ้าก่อน ทาตรงไหนอีก สวัสดีค่ะกันแล้ว สวัสดีค่ะกัน สวัสดีจ้ากันแล้ว ไหนสวัสดีจ้าไงอะจ้า ร้องเพลงกันแล้ว ร้องเพลงกัน ร้องเพลงเร็ว ร้องเพลง จ้าเอ๋กัน จ้าเอ๋ นั่นแหละ หนึ่งสองสามจ้าเอ๋ไหมจ้าเอ๋ไหมจ้าเอ๋ ยึบ จ้าเอ๋ใหม่จ้าเอ๋ใหม่ จ้าเอ๋ใหม่แล้ว ไปจุ๊บใกล้ๆไปจุ๊บใกล้ๆ บ๊ายบายกันบ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย